สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันเสาร์นะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้านส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัดหรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่มีเส้นผ้าทิพย์นะครับหรือบางท่านจะเรียกเส้นอาสนะนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับทุกคลิปนะครับผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับผมไม่ใช่พวกคนเล่านิทานนะครับอยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะแตกลานนะครับพื้นผิวพระนี่จะเปิดออกองค์นี้สภาพใช้นะครับเราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะยู่จะย่นนะครับส่วนเนื้อหาวันนะนี่จะออกขาวอมเหลืองจะเนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นรอยแตกลานบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะอวบใหญ่เรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับองค์พระนี่ก็จะล่ำสันใหญ่ชัดเจนนะครับพระเกศนี่จะแทงอาจรดซุ้มนะครับพระพักนี่มองดูตรงๆนี่น่าจะเป็นพระพักรูปไข่นะครับเราจะสังเกตเห็นลำคอนะครับลางๆเลยนะครับส่วนการวางแขนลักษณะทิ้งแขนลำแขนนะครับสังเกตเห็นเส้นจีวรนะครับพาดมาที่หัวเข่าเลยนะครับเส้นผ้าทิพย์หรือเส้นอาสนะนะครับคมสันเด่นชัดเจนองค์นี้สภาพใช้นะครับส่วนฐานทั้งสามชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นนะครับองค์พระนี่ก็จะลึกเลยนะครับรอยแตกลานด้านข้างนี่สังเกตเห็นได้ง่ายนะครับสภาพใช้นะครับองค์นี้เนื้อหานี่จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มมากเลยนะครับเราจะสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับด้านหลังสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเนื้อหานี่จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นเม็ดมวลสารนะครับเม็ดเล็กๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวด้านข้างนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นด้านข้างนี้องค์พระก็จะเขื่องใหญ่นิดนึงครับมวลสารนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับสังเกตเห็นนะครับตะแคงดูนี่องค์พระนี่ก็จะอวบล่ำสันใหญ่ชัดเจนนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ จะยับจะย่นนะครับส่วนเนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับสังเกตเห็นนะครับ ผมพยายามไล่เก็บ รายละเอียดแบบช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ภาพชัดบ้างเบลอบ้างนี่ต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้มุมกล้องและพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับ เนื้อหานี่จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มมากนะครับสภาพใช้นะครับสังเกตเห็นการแตกลานของพื้นผิวพระนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเรานี่อยากให้ ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ ใน Facebook นะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ ของสนามของเลียนแบบตลาดภูธรออกมาระบาดเยอะนะครับช่วงนี้ อยากให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ คิดวิเคราะห์และแยกแยะดีๆนะครับ กลุ่มและบุคคลที่เอาของสนามออกมาเล่นนะครับเขาไม่ได้มองท่านเป็นเพื่อนหรือเป็น เอฟ ซี นะครับ เขามองท่านแค่เป็นเหยื่อคนหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับ เนื้อหานี่จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มมากเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่จะลึกเลยนะครับสังเกตเห็นเส้นผ้าทิพย์นะครับบางท่านนี่ก็จะเรียกเส้นอาสนะนะครับแล้วแต่ตามสะดวกที่ท่านจะเรียกนะครับ คมสันลึกอ่อนช้อยสวยงามไม่แข็งกระด้างนะครับเม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆก็เช่นเดียวกันนะครับโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับมีผู้ใหญ่ หลายๆท่านนะครับ โทรเข้ามาสอบถามเรื่องราคาพระสมเด็จหรือคอมเมนต์ในช่องทาง YouTube นะครับช่องทางติดต่อผมนะครับโทรหาผมโดยตรงนะครับผมมีเวลารับสายตั้งแต่ช่วงเที่ยงขึ้นไปจนถึงหกโมงเย็นนะครับ หลังหกโมงเย็นไปนี่ผมเปิดร้านอาหารตามสั่งนะครับผมไม่มีเวลาว่างนะครับที่จะรับสายนะครับต้องกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านที่โทรเข้ามาช่วงเวลาดังกล่าวนะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิว ตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ ด้านหลัง พื้นผิวพระที่ก็จะเปิดออกนะครับสังเกตเห็นเนื้อหานะครับ จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับกากดำก็จะเยอะนะครับสังเกตเห็นนะครับ เป็นเม็ดเป็นเส้นเลยนะครับ ไล่เก็บรายละเอียด แบบช้าๆเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับทุกคอมเมนต์นะครับ ผมเข้าไปตอบได้ผมก็เข้าไปตอบนะครับสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนะครับเนื้อหานี่ จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ ด้านข้างด้านนะครับเห็นนะครับ เม็ดมวลสารเม็ดเล็กๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ ด้านหน้า พิมพ์ทรงองค์พระนี่อวบล่ำสันใหญ่ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆนะครับ ขอให้ผู้ติดตามและผู้เยี่ยมชมทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขในวันหยุดพักผ่อนกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีมีความสุขครับทุกๆท่าน